สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องของหลวงปู่พระมหาสีทน กาญจโน วัดสมศรีบ้านพระคือ ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ประวัติคร่าวๆพอสังเขปของหลวงปู่พระมหาสีทน กาญจโน วัดสมศรีบ้านพระคือ ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ท่านเป็นพระมหาเถระสายวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนาธุระ วิปัสสนาสันโดษ สายพระอุบาลีคุณูปาจารย์ จันทร์สิริจันโท วัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร หลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่สิงห์ขันติยคโม ท่านชาตะวันที่ 15 พฤศจิกายน 2449 บรรพชาวันที่ 12 พฤศจิกายน 2461 อุปสมบทครั้งที่ 1 ฝ่ายมหานิกาย เมื่ออายุครบ 20 ปี พ.ศ. 2469 อุปสมบทครั้งที่ 2 ในฝ่ายธรรมยุตเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2472 มรณภาพวันที่ 27 พฤษภาคม 2518 สิริอายุได้ 69 ปี 47 พรรษา พระเครื่องที่เห็นในรูปตอนนี้ครับผมคือพระเครื่องของหลวงปู่พระมหาสีทน กาญจโน รุ่นนี้นะครับผมจัดสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2537 ที่ระลึกในงานฉลองสิมอีสาน วัดป่าแสงอรุณ ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จัดสร้างโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมดิลก ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 วัดป่าแสงอรุณ ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จำนวนจัดสร้างประมาณ 1,000 องค์นะครับผม แล้วก็จัดสร้างทั้งหมดมีอยู่ 3 แบบ ก็คือขนาดบูชาหน้าตัก 5 นิ้ว 1,000 องค์นะครับผม ประวัติจำนวนจัดสร้างคร่าวๆนะครับผม แล้วก็ขนาดเล็กนะครับผม คือในรูปนี้ครับผม เป็นขนาดหน้าตักประมาณ 1 นิ้วนะครับผม 1 นิ้วนะครับเนี่ยครับ ประมาณ 1 นิ้วนิดๆนะครับผม นิ้ว 2 หุน นิ้ว 3 หุนประมาณนี้นะครับผมนะครับ แต่ว่าถ้าเอาคร่าวๆก็ประมาณ 1 นิ้วนะครับผมนะครับ รุ่นนี้เป็นขนาดหน้าตัก 1 นิ้วนะครับผม แล้วก็มีขนาด 5 นิ้วด้วยนะครับผมนะครับผมด้านหน้าจะเขียนว่าพระอาจารย์สีทนนะครับผม ส่วนด้านหลัง ด้านหลังจะเขียนว่า2537นะครับ2537นะครับผมรุ่นนี้ปลุกเสกอธิษฐานจิตแล้วก็ ฉลอง ในสิมอีสานนะครับผมปีพ.ศ. 2537นะครับ โดยมากจะนิยมเรียกว่ารุ่นฉลองสิมอีสานนะครับผมหรือว่ารุ่นสิมอีสานนะครับจัดสร้างทั้งหมดก็อย่างที่เรียนไว้นะครับผมก็มี3แบบนะครับผมก็คือแบบพระบูชาหน้าตัก5นิ้วนะครับผมประมาณ 1,000 ถึง 2,000 องค์นะครับผมแล้วก็ขนาดเล็กนะครับผมขนาดนี้นะครับผมก็คือขนาด1นิ้วหรือ1นิ้วกว่าๆนิดๆนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 1,000 องค์นะครับแล้วก็มีเหรียญ นะครับผมเป็นเหรียญเต็มองค์นะครับผมหลังยันครูของหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนนะครับก็จะออกปีพ.ศ. 2537นะครับก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายจังหวัดขอนแก่นที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนนะครับผมก็จะมีหลวงปู่ชมประภัสโล วัดละห่อโพจังหวัดขอนแก่นนะครับผมแล้วก็หลวงปู่ ช่างชาลีทิตธรรมโมหรือว่าพระครูสารธรรมอาจารย์นะครับผมวัดท่าประทายจังหวัดขอนแก่นนะครับผมแล้วก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมสายอีสานอีกหลายๆรูปนะครับผมสายจังหวัดขอนแก่นสายจังหวัดอุดรธานีนะครับก็จะมีหลวงปู่ มาญาณสิรินะครับผมหลวงปู่ท่อนญาณวโร หลวงปู่พระธรรม บัณฑิตนะครับผมวัดโพธิสมพรจังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็อีกหลายๆรูปนะครับผมที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไว้นะครับผมเคยพิมพ์ข้อมูลไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะลงข้อมูลไว้ให้อ่านกันนะครับผมนะครับก็ ที่เห็นในรูปตอนนี้นะครับผมก็คือเป็น พระนะครับผมพระขนาดหน้าตักประมาณ1นิ้วนะครับผมนะครับของพระอาจารย์มหาสีทนหรือว่าหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนวัดสมศรีบ้านพระคือนะครับที่ถูกจัดสร้างขึ้น ที่วัดป่าแสงอรุณนะครับผมรุ่นฉลองสิมอีสานนะครับแต่ว่าองค์นี้พิเศษนะครับผมพอดีผม ได้ไปอยู่ปฏิบัตินะครับผมหลวงปู่ช่างชาลิตธรรมโมนะครับผมที่วัดทับประทาย อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมพอดีผมก็เลยได้ ขอมวลสารหลวงปู่นะครับผมพวกผงพวก ขี้ผึ้งนะครับผมสีผึ้งของหลวงปู่นะครับแล้วก็เกศาของหลวงปู่นะครับผมพระมหาสีทนนะครับผมอุดไว้ ที่ด้านล่างนี่ครับผมนะครับแต่จริงๆรูปหล่อรุ่นนี้นะจะเป็นก้นกวงนะผมไม่มีอุดไม่มีอะไรเลยนะครับผมเป็นก้นกวงๆเป็น กึ่งๆลงไปข้างล่างนะครับผมนะครับทั้งขนาด5นิ้วแล้วก็ขนาด1นิ้วอย่างนี้นะครับผมจะเป็นก้นกวงเลยจะไม่มีอะไรนะครับผม5นิ้วโดยมากถ้าคนพื้นที่ก็จะเอาไปขอเมตตาให้หลวงปู่ช่างนะครับผมอุดผงอุดมวลสารให้นะครับผมท่านก็ทำให้นะครับส่วนองค์นี้คือผมขออนุญาตหลวงปู่นะครับผม เอาเกศาหลวงปู่ช่างเกศาหลวงปู่พระมหาสีทนแล้วก็สีผึ้งนะครับผมของหลวงปู่พระมหาสีทนนะครับอุดลงไปนะครับผมแล้วก็มีจีวรนะครับผมแล้วก็มีผ้าสบงหลวงปู่นะครับผมที่ใส่ลงไปข้างในนี้นะครับอันนี้ก็ทำขึ้นมาเป็น พิเศษขึ้นมาอีกทีนึงนะครับผมช่วงไปอยู่ปฏิบัติหลวงปู่นะครับผมเอาไว้แจกญาติโยมแจกญาติพี่น้องนะครับผมที่ไปกราบหลวงปู่นะครับผมตอนนั้นน่าจะประมาณผมทำไว้น่าจะประมาณ ไม่ถึง 20นะครับผมไม่ถึง20องค์นะครับผมนะครับตอนนั้นที่ทำไว้นะครับผมก็เช่ามาแล้วก็ทำไว้เอาไว้แจก ญาติพี่น้องแล้วก็คนที่รู้จักแล้วก็คนที่ไปกราบหลวงปู่นะครับผมในช่วงนั้นนะครับผมก็ทำขึ้นมาไว้ นะครับเป็นขนาดเล็กตั้งหน้ารถนะครับผมเอาไว้ตั้งหน้ารถได้นะผมเอาไว้บูชา นะครับผมเคลื่อนที่เอาไว้บูชา ที่บ้านก็ได้นะครับผมไว้ที่หน้ารถก็ได้นะครับผมลึกถึงหลวงปู่นะครับผม ก็มีประสบการณ์แคล้วคลาดคุ้มครองนะผมป้องกันภูตผีปีศาจ ได้นะครับผมนะครับ นั่นก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับผม นี่ครับด้านล่างนะครับผมก็จะมี สีผึ้งนะครับผมมีเกศา มี จีวรนะครับผมถ้ามองเห็นนะครับก็จะมีจีวรมีเกศา นะครับผมที่มีพระสบงนะครับผมจำไม่ได้น่าจะใส่พวกผงชันหมากหลวงปู่ลงไปด้วยนะครับผมนะครับตอนนั้น นะครับก็จะมีผงชันหมากของหลวงปู่พระมหาสีทนนะครับผมที่เป็นผงๆนะครับผมใส่ลงไปด้วย นะครับเนี่ยครับด้านใน นะครับผม ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยว จะเอามาแจกนะครับผมในกลุ่มพระเครื่องของหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนนะครับผมกลุ่มวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนวัดสมศรีบ้านพระคือตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมให้สำหรับคนที่ศรัทธาจริงๆนะครับผมคนที่ชอบจริงๆนะครับผมอาจจะเป็นทายปัญหาหรือว่าเอามาจับฉลากแจกนะครับผมเป็นที่ระลึกในกลุ่มกันนะครับผมนี่ครับ ขนาดพอดีพอเหมาะครับผมตั้งหน้ารถนะครับผมเวลาเดินทางนะครับผมกราบไหว้หลวงปู่ขอพรให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับครับผมก็วันนี้นะผมเอาพระเครื่องของหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนนะครับผมวัดสมศรีบ้านพระคือตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผมเป็นรุ่น สิมอีสานนะครับผมจัดสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2537 นะครับมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผมยังไงก็หากชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับ